และสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ทาง BMW ได้นำรถหลากหลายรุ่นมานำเสนอ โดยเริ่มตั้งแต่ BMW The All New X1 และรถซีดานอื่นๆอีกหลายรุ่น เชิญชมได้เลยครับ
นี่คือ BMW
i4 eDrive 35 M Sport
รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ เปลี่ยนจากขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง ที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 286 แรงม้ากับแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 70 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลเท่าไหร่ครับพี่เก่ง
ใช่ โอ้ไกลครับ อยู่ที่ประมาณ 490 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
โอเค
ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
ส่วนภายในนะครับก็จะได้เป็น New Gen ของ BMW เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น iDrive Version 8 Curved Display
ใช่
ก็
ออปชันมาทุกอย่างเหมือน i4 ปกติเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ Support Apple CarPlay Android Auto ครบทุกอย่างครับคันนี้
แต่ ใช่ ที่อยู่กับผมณตอนนี้ข้างๆเลยนะครับ เป็น iX40 ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตนะครับ ชุดกันชนหน้าที่จะเป็นแบบสปอร์ต นะครับ แล้วก็ข้างหลังที่จะเป็นชุดกันชนแบบสปอร์ตนั่นเอง ซึ่งอย่างอื่นนี้ เหมือนกันกับ iX40 ก่อนหน้านี้เลยครับ ภายนอกออปชันภายในทุกอย่างเหมือนกันหมด ซึ่งแต่ตัวนี้จะดูสปอร์ตมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ ครับ และตอนนี้เราอยู่กับ BMW SUV ที่ขายดีที่สุด นั่นก็คือ BMW The All New X1 นั่นเองนะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่อง BMW Twin Power Turbo 3 สูบ 156 แรงม้า แรงบิด 230 นิวตัน และเกียร์ Dual Clutch 7 สปีด หน้าตาโฉมใหม่ของ BMW X1 นะครับ ก็คือไฟ LED นะครับ เป็น BMW LED มาพร้อมกับ Adaptive Headlight นะครับ ซึ่งทุกอย่างเป็นดีไซน์ใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งมันดูหล่อมากๆนะครับ ภายในของ BMW X1 รุ่นใหม่นี้ ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด และมาพร้อมกับ BMW Curved Display นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นออกแบบใหม่หมดทุกอย่างที่มันจะมาคล้ายๆกับ BMW iX ไฟท้ายซึ่งจะเป็นก็ยังเป็นสัญลักษณ์รูปตัว L ที่เป็นสัญลักษณ์ของ BMW นั่นเอง แต่ว่าทีนี้มาในแบบรูปแบบสามมิติที่จับของ BMW All New X1 นะครับ ตอนนี้เลียนแบบจากรุ่นพี่ที่อยู่ใน BMW i4 นั่นเอง จะราบเรียบไปกับตัวถังเลยนะครับ ซึ่งมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องค่า Aerodynamic นะครับ ซึ่งสวยมากเลยทีเดียวนะครับ คันที่อยู่ข้างๆผมนะครับ เป็น BMW 330 Li ซึ่งเป็นฐานล้อยาวนะครับ มาพร้อมกับเครื่อง BMW Twin Power Turbo 4 สูบ 258 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันนะครับ ซึ่งซีรีส์ 3 รุ่นนี้ช่วงฐานล้อนะครับจะยาวกว่ารุ่นปกติอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะครับ และเบาะข้างหลังจะหนาขึ้นอยู่ที่อีกประมาณ 3 เซนนะครับ ซึ่งมันทำให้ผู้นั่งข้างหลังนะครับ นั่งรู้สึกสบายมากๆเลย รถรุ่นนี้นะครับทำมาเหมาะสำหรับท่านลูกค้าที่ยังชอบความสะดวกสบาย แต่ว่ายังชอบความปราดเปรียวของซีรีส์ 3 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะตอบสนองตอบโจทย์ของลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ
วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ All New X1 18i ในดีไซน์รูปแบบใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง 2,249,000 บาท 330 Li M Sport ราคาเริ่มต้น 3,099,000 บาท และรถไฟฟ้าล้วน iX40 Sport ราคาเริ่มต้น 5,299,000 บาท จองในงานรับโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมมากมาย แล้วพบกันที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ
Performance Motor would like to invite all our customers to join us at the Bangkok Motor Show at Impact Arena, starting from today until 2nd of April. We also will be having our roadshow, M Roadshow at Central Westgate, which will start on 28th to the 3rd of April. So join us. I guarantee for you that there will be special offers awaiting each of our customers. Thank you very much for watching. ขอบคุณครับ。